สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแพรกับ
ฟูจิค่ะ
จะมาชวนเพื่อนๆเล่นเกม
ปลาดุ๊กดิ๊ก
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการเล่นเกมของเรานะคะ อย่างแรกเลยคือ ลูกศรค่ะเด็กๆจำนวน 4 ชิ้น ต่อไปอะไรคะพี่ฟูจิ ภาพอะไรเอ่ย
ภาพปลาสีชิ้นค่ะ
ภาพปลาเหมือนกันเลย 4 ตัว เดี๋ยวเราไปเริ่มการเล่นกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแพรจะเป็นคนวางโจทย์ ให้พี่ฟูจิเป็นคนตอบโจทย์นะคะ เราเริ่มกันเลยไหมคะ
เริ่มกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะลูกศรอันแรก วางไปเลยค่ะเด็กๆ อยากจะวางยังไงก็ได้ เชิญพี่จีเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เริ่มวางเลย ตัวที่หนึ่งดูซิปลาดุกดิกจะดุกดิกไปทางไหน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลย ตบมือให้พี่จีเลยค่ะ เย้ พี่จีขา พี่จีเล่นเกมนี้เสร็จแล้วเนี่ย พี่จีได้อะไรจากเกมนี้บ้างคะ
ได้ความสนุกและได้ความรู้ทิศทางค่ะ
อ๋อ พี่จีบอกว่าพี่จีสนุกกับเกมนี้ได้รู้ทิศทาง มีทิศทางด้านบน ด้านล่าง มีซ้าย มีขวา ใช่ไหมคะพี่จี
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เกมปลาอะไรนะ
ปลาดุ๊กดิ๊ก
ของเราจบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเล่นเกมกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อน พี่จี bye bye ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย